คุณรู้หรือไม่ว่าอาการหลังค่อมเป็นอาการยอดฮิตที่เกิดขึ้นได้ในคนส่วนมาก ทั้งในวัยเด็ก วัยรุ่น หรือวัยสูงอายุ ก็มีโอกาสในการเกิดเป็นภาวะอาการหลังค่อมได้เช่นเดียวกัน การที่โครงสร้างกระดูกสันหลังของเราเปลี่ยนแปลงและผิดปกติไป ก็จะส่งผลกระทบต่อส่วนอื่น ๆ ของร่างกายของเราด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่อยู่ในภาวะอาการหลังค่อม จึงจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษา เพื่อที่จะไม่ให้ระดับของอาการเนี่ยรุนแรงไปมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมของเรานะคะ เป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นจากปัญหาที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยพบเจอกันในชีวิตประจำวัน โดยปัญหาเหล่านั้นนะคะ ทางเราเองก็พบเจอด้วยเช่นกันค่ะ ปัญหาที่ว่าก็คือการประสบกับความรู้สึกอึดอัดกับชุดชั้นในที่ใส่ในชีวิตประจำวัน การประสบกับอาการหลังค่อมและไหล่ห่อ และรวมถึงเสียบุคลิกภาพร่วมด้วยค่ะ ซึ่งอาการเหล่านั้นนะคะ เกิดจากการดำเนินอิริยาบถที่ไม่ถูกต้องในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น การเอนหลังบ่อยๆ การนั่งในท่วงท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นระยะเวลานาน หลายๆ คนเนี่ยมักจะทำเพราะเป็นท่วงท่าที่นั่งแล้วสบายใช่ไหมคะ แต่ว่าหากทำเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะเกิดติดเป็นนิสัย แล้วก็จะกลายเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะก็จะส่งผลเสียต่อทั้งบุคลิกภาพของเรา และก็รวมถึงสภาพร่างกายของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
จากปัญหาที่เราได้พบนะคะ ทางเราจึงมีแนวคิดโดยการประดิษฐ์ชุดชั้นใน Bra Like no bra เพื่อป้องกันอาการหลังค่อมที่สามารถพยุงหลังของเราให้ตรง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพื่อให้บุคลิกภาพของเราดีขึ้นค่ะ
วิธีการดำเนินการตัดเย็บ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการ ทีมเราได้เข้าไปเรียนรู้และมีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอน มาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ทีมเราได้ออกแบบชุดชั้นในในแอป Procreate และวาดรูปลงบนกระดาษบูฟเพื่อให้ช่างตัดเย็บดู และสร้าง pattern จะได้เห็นโครงสร้างที่ชัดเจน และได้ให้ช่างก๊อป pattern ลงบนผ้าดิบ เพื่อให้เห็นรายละเอียดของชุดชั้นใน หลังจากนั้นให้ช่างตัดเย็บกับผ้าดิบ เพื่อให้ทีมเราทดลองใส่ เราจะได้ทราบส่วนที่ต้องแก้ไขก่อนลงกับผ้าจริง ขั้นตอนถัดไป ช่างได้ก๊อป pattern ลงบนผ้าขาวม้าลายจวนตานี เมื่อแก้ไขทุกอย่างตามที่ต้องการแล้ว จึงทำการตัดเย็บได้เลยค่ะ
และนี่คือนวัตกรรมของเราค่ะ โดยด้านหน้าของตัวบรานะคะ จะเป็นฟองน้ำยางพาราเพื่อความนุ่มสบาย และเราจะยกระดับด้วยการตัดเย็บกับผ้าจวนตานีค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะมีสายรัดไหล่เมื่อเราสวมใส่และติด สายจะพยุงหลังของเราให้ตรง เพื่อไม่ให้หลังค่อมค่ะ
วิธีการสวมชุดชั้นใน Bra Like no bra นะคะ เราจะเริ่มสวมชุดชั้นในจากข้างหลัง แล้วจะเริ่มติดกระดุมจากข้างหน้าที่มีทั้งหมด สี่ เม็ด จากนั้นเราก็จะติดสายรัดไหล่ที่สามารถปรับตามความต้องการได้ เพื่อให้สายพยุงหลังของเราให้ตรง และปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของเราให้ดีขึ้นค่ะ
โดยประโยชน์ของนวัตกรรมเสื้อชั้นในที่มีสายรัดไหล่เพื่อป้องกันอาการหลังค่อม หรือ Bra like no bra นั่นก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดหลังหรืออาการหลังค่อม และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมท่าทางที่ไม่เหมาะสม เพื่อให้บุคลิกภาพดีขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น นั่นก็คือผ้าขาวม้าสอดลายจวนที่มีสีสันและเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมรูปแบบใหม่ เพื่อให้เกิดมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยผลสำรวจของแบบสอบถามความพึงพอใจ นวัตกรรมเสื้อชั้นในที่มีสายรัดไหล่เพื่อป้องกันอาการหลังค่อม หรือ Bra like no bra ซึ่งมีจำนวนผู้เข้าร่วมทดลอง สามสิบ คน ผลปรากฏออกมาดังนี้ค่ะ มีความชอบในด้านความสวยงามของนวัตกรรมมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกถึงความนุ่มของฟองน้ำยางพาราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความพึงพอใจในความสะดวกในการสวมใส่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกถึงความสามารถในการป้องกันอาการหลังค่อมได้จริง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายมีความพึงพอใจในด้านความน่าสนใจของนวัตกรรมมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมการทดลอง นวัตกรรมชุดชั้นในที่มีสายรัดไหล่เพื่อป้องกันอาการหลังค่อมนะคะว่าเมื่อเข้าเมื่อเข้าร่วมการทดลองเนี่ยแล้วก็ได้ลองใส่เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ
ค่ะจากที่ตัวเองได้นั่งเรียนออนไลน์เป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าหลังตัวเองอ่ะค่อมมากกว่าเดิมค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ค่อมอยู่แล้วพอ อ่าพอเรียนออนไลน์มันก็ค่อมมากขึ้นค่ะแล้วก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสเห็นน้องๆทำนวัตกรรมนี้เราก็เลยเข้าไปสอบถามน้องๆว่าตัวเองทำอะไรพอรู้ว่าน้องอ่ะทำเป็นตัวที่ดันหลังหรือว่าไม่ให้หลังเราค่อมเนี่ยก็เลยแบบลองใส่พอใส่แล้วนะคะรู้สึกว่าเวลาตัวเองจะค่อมอ่ะจะรู้สึกเหมือนมันมันเหมือนแบบว่ามีตัวดันเราตลอดอะค่ะก็รู้สึกแบบ ก็จะดันแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ก็วันนี้นะคะขอขอบคุณกะด้วยนะคะที่เข้ามาร่วมให้การสัมภาษณ์กับพวกเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ